สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยายจ๋าจะมาทำลูกชิ้นหมูเนาะ หมู1 กิโลนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ทำเองกินเองเนาะ ยายจ๋าใช้มือเลยนะคะ เดี๋ยวเวลาปั้นก่อนถึงจะไปใส่ถุงมือเนาะ หมู ยายจ๋าจะเอาเข้าตู้แข็ง 45 นาทีนะคะ เพื่อจะให้เขาเย็นเนาะ เขาบอกว่า เย็นแล้วมันจะเขาเรียกว่าเนื้อเด้งอะไรประมาณนั้นนะคะ อันนี้คือกระเทียมนะคะ ใส่ไม่เยอะลูกชายกินด้วยเนาะ ยายจ๋าไม่มีกระเทียมผงนะคะ แล้วทีนี้ก็ตามด้วยแป้งมัน แป้งมันนะคะ ช้อน อ่ะ เกือบสองช้อนเนาะ สูตรนี้สูตรยายจ๋าทำกินเองนะคะ ง่ายๆเนาะ อันนี้ก็คือแป้งข้าวโพด อุ้ย แป้งข้าวโพดก็ประมาณ2 ช้อนเหมือนกันนะคะ อันนี้ไม่พอเนาะ ช้อนหน่อยๆ อีกนิดนึง แป้งข้าวโพด2 ช้อนนะคะ รสดี รสดี 1 ช้อนเต็มๆเลย แล้วก็เกลือ เกลือนี่นิดเดียวนะคะ นิดเดียว ตอนนี้ยายจ๋าตุ๋นน้ำก๋วยเตี๋ยวไว้แล้วเนาะ ประมาณช้อนชานะคะ ไม่เต็มดีเนาะ ทีนี้เราก็มาปั่นเลยนะคะ ยายจ๋าผสม เขาเรียกว่าน้ำเย็นไว้ด้วยเนาะ เพราะว่ารู้สึก หมูยายจ๋าเขาเรียกว่าใส่ตู้แข็งได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะคะ ใส่น้ำเย็นเติมลงไปนิดนึง จะ ปั่นน้ำรู้ไหมว่าลืมอะไร ยายจ๋าลืมผงฟูนะคะ เกือบไม่ได้เป็นลูกชิ้นแล้วพี่น้องจ๋า1 กิโลเนาะ อันนี้มันมีแค่100 กรัมนะคะ ใส่หมดเลยเนาะ ลืมผงฟูสิเป็นลูกชิ้นได้จังไดพี่น้องจ๋า มาปั่นใหม่นะคะ เสร็จแล้วปั่นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ วันนี้นะคะ รีบๆยายจ๋าจะไม่เข้าตู้แข็งเนาะ คิดว่าเหนียวได้แล้วนะคะ จะปั้นเลยนะคะ เต็มไปหมดครัวเล็กๆ ขอเก็บก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาปั้นกันเลยนะคะยายจ๋าใส่ถุงมือยายจ๋าว่ายายจ๋าไม่ถนัดนะคะเดี๋ยวยกมาด้านนี้กัน ไม่ถนัดที่จะปั้นเลยอ่ะ ลองนะคะ ไม่รู้วันนี้จะเด้งหรือเปล่ารู้สึกผิดสูตรนิดนึงนะคะ ใส่ผงฟูช้า ทำเองกินเอง ใหม่ๆสดๆนะคะหม้อก๋วยเตี๋ยวก็เดือดแล้วเด็กๆก็รอแล้วนะคะ มันใส่ถุงมือมันเหมือนมันไม่ถนัดปั้นนะคะ น้ำอย่าเดือดมากเนาะให้ร้อนๆแล้วเดี๋ยวเขาก็จะลอยขึ้นมาเอง ลูกใหญ่ๆตามใจฉันเลยนะคะ ลุยจ้าแล้วเดี๋ยวมาชิมกันเนาะ หอมน้ำก๋วยเตี๋ยวแล้วนะพี่น้องจ๋า วันนี้ก๋วยเตี๋ยวยายจ๋าทั้งหมูทั้งไก่นะคะลงไปทั้งหมดเลย น่องไก่เป็นน่องๆแล้วก็หมูด้วยเนาะคอหมูนะคะ ทำน้ำซุป อากาศหนาวๆอย่างนี้ต้องหาซุปร้อนๆนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นสดๆพอหลังจากต้มลูกชิ้นแล้วเนาะน้ำลูกชิ้นนี่ก็จะเอาไปลงก๋วยเตี๋ยวนะคะ รู้สึกหม้อจะเล็กนะคะ เดี๋ยวรอรุ่นนี้สุกแล้วเดี๋ยวมาปั้นอีกรุ่นเนาะ เริ่มจะลอยแล้วเต็มหม้อเลยนะคะ ลูกชิ้นเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะน็อกน้ำเย็นก่อนนะคะเตรียมน้ำเย็นไว้แล้วเนาะ